นี่ครับขันโยนเพราะเพราะ หลิ่วตันคูอ่าง ตันตึก เนี่ยเรียกนะครับ อืม มาถึงก็จ๊วดเลยนะครับเนี่ยคารมด้วยนะครับ เสียงยังไม่เต็มที่ดีนะครับผมต้องฟิตอีกสักหน่อย เป็นนกต่อเก่านะครับ แต่ไม่ได้ต่อนาน มีความเก่าอยู่ นะครับได้ยินนกป่าไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับ มาถึงบ้านก็จ๊วดเลยนะครับ นี่ครับ นกเป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ เดี๋ยวเสียงไปกว่านี้อีกนะครับผมเดี๋ยว ได้ฟิตดีๆสักหน่อยนะครับหิ้ว อาบแดดทุกเช้านะครับผม ได้ขยายปอด กว่านี้สักหน่อยนี่จ๊วดไปหน้าครับ มันเป็นนกต่อเก่านะครับถามคุณลุงแล้วนะครับ มีขัดมีหนุนนะครับ อ่างตั้งแต่สองถึงห้าครับ นี่ครับเพิ่งลงรถนะครับอากาศร้อนๆนะครับ เจ้าหลิ่วตันคูอ่าง เห็นได้ยินนกป่านะครับ เนี่ยครับขันโยน <laughs> โยนคำสองคำเรียกอีกแล้วนะครับ ระหว่างรอส่งนก นะครับเนี่ยครับ เอาใครสายมงคลใครไวนะครับ เนี่ยครับ นานๆเจอนะครับหลิ่วตันคูอ่างนะครับเจอแต่หลิ่วตันธรรมดาคารมนะครับตัวนี้คูอ่าง ลุงแกก็ไม่บอกผมนะผมเอานกไปจดดูนะครับถึงรู้ ท่านใด ไวนะครับสายมงคลนะครับสายป่าภูเขาเป็นนกต่อเก่านะครับเอาไปบำรุงเรื่องอาหารสักหน่อยนี่จวดครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่เพิ่งมานะครับยังขนาดนี้นะครับเดี๋ยว เข้าหน้าเข้าตากันดีๆนะครับ อยู่นู่นนกมันเยอะครับทำคลิปไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยอ่ะ ถ่ายคลิปพอคร่าวๆมา ทำที่บ้านอีกทีนึงนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังอยู่ก็จะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับพัฒนาการ เผื่อๆอ่างจะทะลุห้าคำนะครับ เป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่นะครับ ผมก็พยายามหา นกที่ นิยมแล้วก็หายากๆนะครับ มาแบ่งนะครับ นานๆเจอเหมือนกัน บางทีเจอเจ้าของเขาก็ไม่ค่อยแบ่งนะครับผมแล้วก็เก็บไว้ประดับบารมีนะครับอ่ะตามเล่นตามตำราเนาะนกเขาใหญ่ นะครับ นี่ครับความจวดเดี๋ยวผมจะลอง อ่ะ นกมาเทียบดูนะครับ จะจวดหรือเปล่า ส่งเอาอยู่นะครับผม เอาไหมนะครับ เอาครับเอาครับ เนี่ยครับนกมันยังไม่ได้ฟิตนะครับ แต่นกใจจิตใจดีนะครับ โอ้อ่างสามครับผม เนี่ยครับจวดอยู่นะครับผม นก นกเพิ่งใส่หลังรถมาร้อนๆนะครับเนี่ยครับ อ่างสามแล้วนะครับเดี๋ยวผมฟิตกว่านี้นี่อ่างเลยห้าแน่นอน นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอชม เนี่ยครับเสียงกลางปีนใหญ่นะครับริวตัน อ่าตอนนั้นนกฝึกต่อผมนะครับผมใครสนใจนะครับเอาไปฝึกกันเอาเอง อายุได้ละ เสียงเล็กไปหากลาง คารม เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเอาดูครับความเก๋า นะครับประมาณนี้นะครับ ก็ได้ฟิตนี่ทั้งวันเพราะว่ามันก็ขันทั้งวันอยู่แล้วนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าอาหารการกินไม่ค่อยสมบูรณ์ เนี่ยดูครับ เนี่ย คารมนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยหนุนอ่างนะครับสอง เนี่ยครับ อ่ะใครชอบก็ทักมานะครับอ่ะ เดี๋ยวรถส่งนกมาแล้วครับผม โอ้จะหนุนอ่างโชว์อยู่นะครับผม เนี่ยครับ นะ จะลงปีกแล้วครับจะลงปีกแล้ว เนี่ยครับมีหนุนอ่างด้วยนะครับแก ไม่อยู่บ้านแกมันฟังไม่ค่อยชัดนะครับนกมันเยอะ นะครับแขวนเรียงกันนะครับ เนี่ยครับ สมกับมันเป็นนกต่อเก่าอยู่ครับ จวดมาก เรียกแล้วครูอ่าง เนี่ยเนี่ย อ่าคัด อ่า อ่าเรียกออกไข่ไก่เจ้าพุทโธอยู่นะครับ เดี๋ยวตันคูอ่างคารม ป่าภูเขาแท้นะครับตัวนี้เนี่ยครับคารมมันก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ถ้านกมันสมบูรณ์มันจะไปกว่านี้นะครับ วันนั้นไปยังอดน้ำนะครับดีเมนเดสสมอลเล่ <laughs> นะครับ นกแกเยอะแล้วแกดูแลไม่ทั่วถึงนะครับบางที จะไม่แบ่งให้ได้นะครับนก อ่ะประมาณนี้ครับอ่ะท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามค่ายนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ได้นะครับอ่ะ ก็อัปเดตตอนลงรถครับก็ประมาณนี้นะครับความจวด ครบเครื่องอยู่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ